สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่มีใจรักและยังชื่นชมในบอนสีราชินีแห่งใบไม้คล้ายๆกับผมนี่นะครับ วันนี้ครับ อีกเช่นเคยนะครับ สวนบอนสีคุณธรรมนำบอนสีมาให้ชื่นชมกันอีกแล้วครับ วันนี้เป็นคิวของบอนสีที่มีชื่อว่าทองหล่อครับเพื่อนๆครับ ทองหล่อครับนี่ครับเพื่อนๆครับ เป็นบอนใบไทยนะครับ ที่มีความ สวยและโดดเด่นมากในช่วงที่ผ่านมานี่นะครับโอ้โหใครเห็นก็สวยแล้วก็มัน มันดูป้ายมันดูเปลอะแบบ สี สมชื่อครับทองหล่อหล่อจริงๆครับ <laughs> อ้าวครับลองชมกันนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับดูความป้ายนะครับ เป็นบอนใบไทยแท้ๆเลยนะครับ เส้น เส้นใบกระดูกใบก็เป็นสี เหมือนพื้นใบครับคล้ายๆพื้นใบนะครับให้ดูนะครับมีความเปรอะตรงสะดือนี่บางทีมีสีเขียวๆ เปรอะๆนิดๆนะครับนี่นะมีความป้ายของสี ออกน้ำตาล อ่อนนะครับน้ำตาลอ่อน ออกน้ำตาลอ่อนเหลืองๆนะครับคล้ายๆสีทองนี่เลยอาจจะเป็นที่มานะครับก้านเป็นสีน้ำตาล นะครับมีเสี้ยนด้วยออกดำๆนิดๆนะครับอลองสังเกตดูนะครับแล้วแต่มุมมองแต่ละคนที่จะมองว่ามันเป็นยังไงครับ เอานะครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับอ่ามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันชมกันติชมกันคอมเมนต์มาเลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆอีกหลายท่านที่อยากชื่นชมนะครับในราชินีแห่งใบไม้อันนี้ยังได้ชมบอนสีเรื่อยๆนะครับ ว่าเออมีอะไรมาใหม่บ้างหรือว่าเป็นบอนเก่าบอนใหม่แบบไหนก็ว่ากันนะครับมาดูให้มีความบันเทิงเจริญเอ้ยเจริญโดงใจนะครับเพื่อนๆครับวันนี้อ่า ดูวันนี้คงต้องลาไปโอ้พูดไม่ค่อยถูกเลยครับลาไปกับความงามของบอนสีชื่อว่าทองหล่อนะครับแล้วคราวหน้ามาชมกันว่าผมจะนำ บอนสีตัวไหนมาให้ชมกันอีกนะครับเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ